เรามาเล่นเกมกัน ถ้าคุณนั้นตอบว่าประเทศอะไรมีธงมีธงสีอะไร คือคุณนั้น กำลังจะเป็นผู้ชนะ เบลเยียมมีสีอะไรก่อน แล้วสีอันที่สองคือสีอะไร ถ้าคุณเลือกสีแดง ผมก็จะพิมพ์สีแดง มันคุ้นๆนะ ถ้าคุณเลือกแบบนี้คือมันเหมือนเยอรมันแล้ว ถ้าคุณเลือกสีดำ สีเหลือง สีแดง ถูกครับ เบลเยียมนี่คือ ยาก มาสเปน สเปนอันนี้ง่ายอยู่ แต่จะยากเพราะ เพราะ เออ ไม่เหมือนอยู่นะ เหมือนสเปน เหมือนเปน เหมือนเปน เออ ถูก ประเทศอะไรวะ มันประเทศอะไรบอ สวิตเซอร์แลนด์เด้อ คุณคิดว่าแบบนี้ถูกไหม ถูก อียิปต์ กาตาร์แล้ว อียิปต์ยาก อียิปต์ยาก ข้างบนเหมือนเยเมนนะ เออ ข้างบนน่าจะสีแดง เยเมน มันต้องเหมือนเยเมน แต่แค่มีตัวอักษรนก นี่ไง ไหนขอดูหูบินไปอาร์เจนตินา ใครไม่รู้จักอาร์เจนตินาไม่ใช่แล้ว ชื่อง่ายขนาดนี้อาร์เจนตินา แต่คุณเลือกแบบนี้ผิดนะครับ มือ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  แบบนี้ผิดจะเป็นเรียกว่าอาร์เจน มาขู่ข้ามมาเวียดนามดิ มาง่าย ง่าย มันง่าย ตึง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  มา มาเล มาเล มาเลเซีย โอเคตรงไหนก่อนเนี่ย มาเลยมันไม่ได้ อยู่แบบนี้มันต้องแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ใช่ไหมใช่ไหมวะ แล้วก็แบบนี้ เหมือนอยู่นะ ยี่ ยี่ คราวนี้บินมา บินมาเดนมาร์ก เดนมาร์กง่าย นี่ไงเดนมาร์ก เนี่ยธงเดนมาร์กง่ายมากเลย อันนี้กรีซ กรีซ ออกเสียงไงกรีซหรือกรีซ กรีซ ผิดได้ไงอะ อืม อ่า กีธงกรีซของ กรีซหรือกรีซ กรีซหรือกรีซออกเสียงกรีซหรือออกเสียงว่ากรีซ กรีซหรือกรีซ มาแม่มาแม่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  บินมาเม็กซิโก เม็กซิโกนั่นแหละ อืม สีเขียว สีแดง อ่ะ อันนี้อินโด อินโดยังใหญ่เลย อันนี้อินโดยังง่าย ง่าย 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 โห อิสราเอล เอาจริงสิอิสราเอล อย่างนี้ใช่ไหม อืมเหมือนอยู่นะ อืมอิสราเอลอย่างง่ายเลย บินมาใกล้ๆ ประเทศเออ ประเทศอะไรเนี่ย วัส ฮะ ฮะ ตั้งแต่ตรงนี้เลยตรงนี้ต้องเป็นสีขาว ตรงนี้เป็นสีแดงตรงนี้ต้องเป็น แปลกๆนะ สาธารณรัฐประชาธิปไตยบราซิล เออเหมือนไม่ใช่บราซิล ประเทศอะไรเนี่ย คือเบอร์เละ อันนี้สีแดง อันนี้สี เหมือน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  เหมือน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  โหธงประเทศนี้ยากจิบ มีเกาหลีใต้ South Korea South Korea เอออันนี้ใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหม ถูก South Korea กลายเป็นออสเตรเลีย มาธงสหราชอาณาจักร ไหนลองทำให้มันแดงทั้งประเทศสิ ออสเตรเลีย มันเกือบถูกเลยนะแต่เราคิดว่ามันผิด ลองระบายไปมั่วๆเผื่อถูกเอง เอ้ย จะไปสีแดงทำไมต้องต้องสีขาว ออสเตร ออสเตรเลีย แบบนี้ใช่ไหมนั่นไง ออสเตรเลียออสเตรเลียออสออสออสเตรเลีย ไอ้ธงสวีเดนใช่ไหม ธงประเทศอะไร ฟินแลนด์ มา ระบาย แนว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  ฟินแลนด์แบบนี้หรือเปล่า ไม่เหมือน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  yes ฟินแลนด์ มาต่อสู้กับรัสเซียนะฟินแลนด์อะ ประเทศโปรตุเกส โอเคโปรตุเกสตรงนี้ต้องเป็นสีเขียว เย้ ประเทศเลยเนี่ย ไม่ติดเลย ฮังการี ฮังการีมันคือยังไงวะ แบบนี้บ่ใช่ดอ มันยังไงวะ อันนี้เหมือนโปแลนด์เลย มาละไปมั่วๆอันนี้ไม่ใช่แล้ว ฮังการีแบบนี้ใช่ไหมนั่นไง ประเทศเกาหลีเหนือ North Korea ทำไมไม่มีดาวเออ มันยังไงไว้ตรงนี้ ฮะ ตรงนี้มันคนละสีกันอีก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  เราต้องเป็น North North Korea ถูกแล้วเมื่อกี้ มันจะทองเหมือน ฮะ เออมันเหมือนไทยเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อืมมันจะทองเหมือนไอ้ประเทศหนึ่งอะอยู่ในอเมริกากลาง คิวบาไม่ใช่ เรามา search หาใน Google เลยลาวเอ้ยไม่ใช่ ลาวง่ายนิดเดียว สีน้ำเงิน ทำไมไม่เรียงจากตรงนี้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 แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ค่อยตรงนี้ ทำไมต้องเรียงตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ อะอะไรวะ งง อ่ะลาวแบบนี้มัน มองเหมือนญี่ปุ่นเลย นี่นี่แบบนี้แบบนี้ ใช่บอ ไม่ใช่นะแบบนี้เนี่ย นี่เหมือนเหมือนยังไม่ถึงคิวไทยแลนด์เลย ไทยแลนด์ ขอดูหน่อย โอ้มันบินไปไกลเลย บินไป แอฟริกาใต้ชาวแอฟริกา โอ้อันนี้ยากมากเลยชาวแอฟริกาเนี่ย อันนี้เออ แบบนี้แล้วเปล่าไป search หาใน Google แป๊บ แป๊บแป๊บ เดี๋ยวไป search เดี๋ยวไป search หาก่อน รู้แล้วแต่ต้องไป search อีกทีเพราะว่า ต้องดูด้วยอันนี้สีอะไร สีเขียว ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม แล้วตรงนี้สีขาวจำได้ แล้วก็มีสีเดียวที่ไม่ได้ใช้สีนี้แล้วเปล่า แล้วข้างล่างก็สี นี่ไง search หาใน Google ได้แป๊บ เอออะไรวะมันจะเป็นเหมือนปีโฆษณาแต่ไม่ใช่ เอออันนี้เนเธอร์แลนด์ ต้องลอกจากฝรั่งเศส ก็คือ เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้เป็นสีอะไรวะ สีแดงแล้วกัน เอ้ย เหมือนฝรั่งเศสนะลองกลับมือถือดูสิ อันนี้นอร์เวย์ นอร์เวย์อะไรวะ อันนี้มันจะธงเหมือนไทยแป๊บหนึ่งนิดหนึ่ง ก็คือ เอาแต่แต่แต่ถ้าจะไม่ไม่พีไปเลยได้ให้อาจจะเกิดจะเป็นอะไรที่นาทีดีไฟไฟยา นาทีดีไฟ เนี่ยมันธงเหมือนไทยนิดนึงนี่ไง ดูตรงนี้ดิ มีธงไทยด้วยอ่ะมีเนี่ยอินโดนีเซียก็มี อันนี้ประเทศ คิวบาเหรอ ประเทศอะไรวะเนี่ย ประเทศอะไร <laughs> ดูดวงอาทิตย์มันแบบ <coughs> แล้วก็มีอยู่สองสีนี่แหละ ที่ต้องใช้อ่ะ วัสตาฟ ว่าไม่ใช่แล้ว ไอแบบนี้ถูกแล้วแต่ไออันนี้มันต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องแบบนี้ แล้วก็ค่อยแบบนี้ใช่ไหม เออใช่วะ เดี๋ยวค่อยมาต่อ part หน้า